สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในจิ๊กซอว์ธรรมชุดปฐมบทแห่งการตื่นรู้นะคะ จากคราวที่แล้วนะคะที่เราคุยกันเรื่องกระดุมเม็ดแรก คือการเริ่มต้นศึกษาธรรมะให้ถูกทางใช่ไหมคะ ว่าต้องให้ความสำคัญกับคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง อันนี้เป็นฐานที่สำคัญมากๆเลย
ใช่ครับ พอเรามีฐานที่มั่นคงแล้ว คือรู้ว่าต้องฟังคำสอนจากไหน คำถามต่อมาที่เอ่อผมว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน ก็คือในบรรดาคำสอนเยอะแยะมากมายนะครับ มีเรื่องไหนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันเร่งด่วนที่สุด ที่แบบว่าต้องรู้ต้องเข้าใจก่อนเรื่องอื่นเลยในชีวิตนี้
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะชีวิตเรามันสั้นนะ แล้วก็ไม่แน่นอนด้วย การที่เราจะรู้ว่าอะไรคือสาระสำคัญจริง ๆ ที่ต้องรีบทำความเข้าใจเนี่ย ก็จะช่วยให้เราไม่หลงทาง ไม่เสียเวลาไปกับเรื่องอื่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้ววันนี้เพื่อให้เราได้คำตอบที่ตรงตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจริง ๆ เราก็จะยังยึดหลักการเดิมนะครับ คือเออจะนำเสนอเฉพาะส่วนที่เป็นพุทธวจนะ คือคำสอนตรงๆของพระองค์จากพระไตรปิฎกเท่านั้นเลย เหมือนเราสองคนเป็นผู้ช่วยกันสืบค้นข้อมูลดิบๆมาให้เลยนะครับ ไม่มีการตีความส่วนตัวเข้าไปปน
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยนะคะ ถ้าพูดถึงแก่นธรรมหรือหัวใจหลักที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเน้นย้ำบ่อยๆ เลยเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ซึ่งท่านเริ่มต้นด้วยข้อแรกคือทุกข์ อยากชวนสืบค้นกันหน่อยค่ะว่า พระองค์ท่านอธิบายคำว่าทุกข์เนี่ย ท่านอธิบายไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผม จากที่ได้ลองสืบค้นในส่วนปฏิสัมภิทามรรคนะครับ พระองค์ท่านแจกแจงสภาวะทุกข์ไว้ละเอียดมาก ครอบคลุมชีวิตเราจริง ๆ ครับ ลองไล่ดูตามที่พุทธวจนะระบุไว้นะครับ เริ่มจากสิ่งที่เป็นพื้นฐานสุดๆ เลยคือ ชาติหรือความเกิดครับ ท่านไม่ได้หมายถึงแค่การคลอดออกมานะ แต่หมายรวมถึงการเกิดขึ้นของขันธ์ห้า การได้อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจมาในภพภูมิต่างๆ ด้วย
อ๋อ คือการมีตัวตนขึ้นมาในรูปแบบต่าง
ใช่ครับ แล้วก็ต่อด้วย ชรา หรือความแก่ อันนี้ค่อนข้างตรงตัว คือความเสื่อม ความชำรุดของร่างกาย ฟันหัก ผมงอง หนังเหี่ยวเอ่อความเสื่อมของอินทรีย์ต่างๆ
ๆ อืม อันนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ
แล้วก็มรณะครับ ความตาย คือการสิ้นสุด การเคลื่อนไป การแตกดับ การหายไปของชีวิตในภพนี้ การที่ขันธ์ห้ามันแตกสลาย การต้องทิ้งร่างนี้ไป หรือที่ท่านใช้คำว่า การขาดแห่งชีวิตินทรีย์นะครับ
โห แค่เกิดแก่ตายสามอย่างนี้ก็เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วนะคะ ครอบคลุมทั้งชีวิตเลย แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของทุกข์ที่พระองค์ตรัสใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังมีทุกข์ทางใจที่มันเกิดแทรกซ้อนเข้ามาในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่อีก ซึ่งท่านก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ ได้แก่ โสกะ คือความโศกเศร้า ความแห้งใจ ปริเทวะ อันนี้คือคร่ำครวญร้องไห้ลำพันออกมา
อือหือ
ทุกข์ อันนี้ในความหมายแคบคือ ความไม่สบายกาย ความลำบากทางกาย โทมนัส คือความเสียใจ ไม่สบายใจ ขุ่นใจ และอุปายาส คือความคับแค้นใจอย่างยิ่ง ความสิ้นหวัง ท้อแท้มากๆ
ค่ะ
ซึ่งสภาวะพวกนี้ท่านก็อธิบายนะครับว่า มักจะเกิดเวลาเราเจอความสูญเสียต่างๆ เช่น เสียญาติ เสียของรัก เสียทรัพย์สิน หรือเจ็บป่วย หรือแม้แต่เอ่อเสื่อมจากคุณงามความดีก็ทำให้เกิดทุกข์ทางใจพวกนี้ได้เหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วการเข้าใจทุกข์ในแบบที่พระพุทธเจ้าสอนนี้ มันลึกซึ้งกว่าแค่ไม่สบายกายไม่สบายใจชั่วคราวนะคะ แต่มันคือการยอมรับสภาวะพื้นฐานของชีวิตจริง ๆ ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย รวมถึงทุกข์ทางใจที่มันแทรกๆอยู่ตลอดทางด้วย การรู้ทันความจริงข้อนี้ก็เลยดูเหมือนจะเป็นเรื่องด่วนอันดับแรกจริง ๆ ค่ะ เพราะมันคือแผนที่ชีวิตจริง ๆ ที่เราทุกคนต้องเจอ
ใช่ครับ แล้วความจริงเรื่องทุกข์ที่มันครอบคลุมชีวิตเราแบบนี้เนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับอีกหลักธรรมหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรื่องความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง ยังไงบ้างครับ มีส่วนไหนที่พุทธวจนะท่านเน้นเรื่องความเร่งด่วนของการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเป็นพิเศษไหมครับ
มีความเชื่อมโยงกันมากเลยค่ะ แล้วพระองค์ก็ทรงเน้นเรื่องนี้บ่อยมาก ในพระไตรปิฎกเราจะพบว่าการฝึกพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหรืออนิจจานุปัสสนาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติภาวนาเลยนะคะ
ครับผม
มีอุปมาหนึ่งที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ อยู่ในชาดก พระองค์เปรียบเทียบไว้ประมาณว่า ผลไม้ที่สุกแล้วย่อมหล่นร่วงเป็นธรรมดาฉันใด สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วก็ย่อมต้องตายเป็นธรรมดาฉันนั้น หรือเหมือนภาชนะดินที่ช่างปั้นทำแล้ว ทุกชนิดล้วนมีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น ภาพนี้มันชัดเจนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สุกหรือภาชนะดินเผา สุดท้ายก็ต้องร่วงต้องแตกสลายไป ชีวิตเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะหนุ่มสาวหรือแก่ชรา ก็มีความเสื่อมสลายรออยู่เหมือนกันเลย
เป็นอุปมาที่เห็นภาพชัดแล้วก็เอ่อสะเทือนใจจริง ๆ ครับ พอเราตระหนักแบบนี้ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แม้แต่ชีวิตเราเอง ก็เลยเข้าใจเลยครับว่าทำไมการไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่ในตัวเราเองเนี่ยมันถึงนำทุกข์มาให้ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนไปตลอด ควบคุมไม่ได้จริง ๆ การเห็นความจริงข้อนี้จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆครับ เพราะมันคือการรู้ทันธรรมชาติ ก่อนที่เราจะเสียเวลาไปยึดสิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้
ใช่เลยค่ะ แล้วพอเราเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจังชัดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งก็เร่งด่วนไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องความเป็นอนัตตา คือความที่สิ่งต่างๆ รวมถึงตัวเราเองเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่มีแก่นสารอะไรให้ยึดถือได้จริง ๆ จังๆ เลย เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านอธิบายไว้อย่างไรบ้างคะ เพื่อให้เราเข้าใจชัดๆ เลย
ครับ การพิจารณาโดยความเป็นอนัตตาหรืออนัตตานุปัสสนา ก็เป็นอีกหัวข้อหลักในการปฏิบัติภาวนาเหมือนกันครับ พระองค์ท่านชี้ว่าทุกข์ส่วนใหญ่ มันเกิดจากความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิ เกี่ยวกับตัวตนที่เรายึดถือกันแน่นแฟ้นเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ความเห็นผิดเรื่องตัวตนนี่เอง
ใช่ครับ ที่พบบ่อยๆเลยคือ อัตตานุทิฏฐิ คือการไปเห็นว่ารูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง หรือวิญญาณคือการรับรู้เนี่ย สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือทั้งหมดนี้แหละ เป็นตัวเรา เป็นของเราจริง
อืม ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เรามักจะคิดแบบนั้นจริง ๆ
ๆ นอกจากนั้นก็ยังมีความเห็นผิดอีกแบบ เรียกว่าอันตคาอิกทิฏฐิครับ อันนี้เป็นความเห็นที่มันสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง เช่น เห็นว่าชีพกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกัน คือคิดว่าตายแล้วสูญไปเลย หรือเห็นว่าชีพเป็นอย่างอื่น สรีระก็เป็นอย่างอื่น คือคิดว่ามีตัวตนเที่ยงแท้ แยกออกจากร่างกายนี้ไปต่างหาก ซึ่งพระองค์ตรัสว่าทั้งสองแบบนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดจากความจริงทั้งคู่เลยครับ
โห การเข้าใจเรื่องอนัตตานี่สำคัญมากๆเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการไปถอนความยึดมั่นในตัวกูของกูที่ทำให้เราทุกข์เลย พอเข้าใจว่าทุกอย่างมันแค่ประกอบกันจากเหตุปัจจัย มันเปลี่ยนตลอดเวลาอนิจจัง แล้วโดยธรรมชาติมันก็มีความบีบคั้นทุกขัง แล้วก็ไม่มีแก่นอะไรให้ยึดอนัตตา การรู้ความจริงข้อนี้แบบเร่งด่วน ก็เพื่อจะได้เริ่มคลายความยึดติดที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งหลายนี่เอง
ใช่ครับ พอเราได้เห็นภาพความจริงของชีวิตทั้งเรื่องทุกข์อนิจจัง อนัตตาแบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วยังไงต่อ ในเมื่อชีวิตมันเป็นแบบนี้ พระองค์ท่านได้ชี้ทางออกหรือวิธีที่จะพ้นจากสภาวะเหล่านี้ไว้ด้วยหรือเปล่าครับ การรู้ทางแก้ก็น่าจะเร่งด่วนเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนที่สุดเลยค่ะ การรู้แค่ปัญหาอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้ทางแก้ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกส่วนที่พระองค์ทรงเน้นย้ำมากๆ แล้วก็ถือเป็นความรู้เร่งด่วนควบคู่กันไปเลยค่ะ จากการสืบค้นพุทธวจนะเนี่ยชี้ให้เห็นหนทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ครับผม
หัวใจหลักเลยก็คืออริยมรรคมีองค์แปดค่ะ เป็นทางสายกลางมี แปด องค์ประกอบ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ไปจนถึงสัมมาสมาธิคือสมาธิชอบ พระองค์ตรัสว่าเป็นสิ่งที่ต้องเจริญ หรือภาเวติ คือต้องลงมือทำทำให้มันมีขึ้นเป็นขึ้นในตัวเราเอง
อ๋อ ต้องปฏิบัติไม่ใช่แค่รู้เฉย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหนทางปฏิบัติที่สำคัญอีกอย่าง คือการเจริญสติปัฏฐานสี่คือฝึกสติให้รู้ทันสิ่งต่างๆ ในปัจจุบันขณะ ทั้งเรื่องของกาย ความรู้สึก เวทนา สภาพจิต หรือสภาวะธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น
ๆ ครับ การมีสตินี่เอง
นอกจากนั้นก็ยังรวมถึงการฝึกสมถะ คือทำให้จิตสงบตั้งมั่น และวิปัสสนา คือใช้จิตที่สงบนั้นมาพิจารณาให้เห็นความจริง ให้เห็นความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาอย่างที่มันเป็นจริง ๆ นั่นแหละค่ะ
ครับ สมถะกับวิปัสสนาคู่กันไป
ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของการเดินตามทางหรือมรรคนี้ ก็คือเพื่อความรู้ยิ่ง อภิญญา และการกำหนดรู้ปริญญา ในอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง ซึ่งจะนำไปสู่นิโรธ คือความดับทุกข์ หรือนิพพานที่เป็นปลายทางนั่นเองค่ะ
การที่ทรงชี้ทางปฏิบัติหรือมรรค ไว้ชัดเจนเป็นระบบแบบนี้ทำให้เห็นเลยว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้ยอมจำนนต่อทุกข์ หรือมองโลกแง่ร้ายอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการชี้ปัญหาตามจริง แล้วก็ให้เครื่องมือ หรือให้ยามาแก้ไขด้วย การรู้มรรคนี่จึงเร่งด่วนจริง ๆ ครับ เพราะมันคือแผนที่นำทางออกจากทุกข์ที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นถ้าจะลองรวบรวมสิ่งที่เราช่วยกันสืบค้นจากพุทธวจนะวันนี้เนาะก็อาจจะพอสรุปได้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าเร่งด่วนที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของชีวิต หรืออริยสัจสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าใจสภาวะทุกข์อย่างถ่องแท้ ซึ่งมันก็เกี่ยวพันครอบคลุมไปถึงลักษณะสากลคือ ความไม่เที่ยงอนิจจัง และความไม่ใช่ตัวตนอนัตตาด้วย
ไม่แน่นอนเหมือนผลไม้ที่รอวันร่วงหล่นอย่างที่คุยกันไป ทุกคนต้องเจอความแก่ ชรา และความตาย มรณะ เป็นปลายทางแน่นอน การที่เราได้รู้ความจริงพวกนี้แต่เนิ่นๆ ตอนที่ยังพอมีกำลังกายกำลังสติปัญญาอยู่ จะทำให้เราไม่ประมาทไงครับ ไม่ใช้ชีวิตทิ้งขว้างไปเปล่าๆ แล้วก็จะเห็นคุณค่าของการรีบลงมือปฏิบัติตามมรรคเพื่อพ้นทุกข์ก่อนที่เวลาจะหมดไป
อืม ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกปัจจัยที่ตอกย้ำความเร่งด่วนนี้ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ทรงสอนว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวเอง ต้องรับผลของกรรมนั้นๆ การกระทำของเราทั้งกายวาจาใจนี่แหละ ที่เป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏที่มันเอ่อยาวนานหาเบื้องต้นเบื้องปลายได้ยาก การเข้าใจอริยสัจแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดเท่านั้น ถึงจะเป็นทางที่แท้จริงในการค่อยๆ ลดละ และหยุดวงจรทุกข์นี้ได้ค่ะ
ครับผม ชัดเจนเลยครับ
งั้นการคุยของเราวันนี้ที่เริ่มจากคำถามว่า อะไรควรรู้เร่งด่วนที่สุด ก็ได้คำตอบที่ชัดเจนจากพุทธวจนะแล้วนะคะว่า คือการตื่นมารู้ความจริงของชีวิต ทุกข์ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และรู้หนทางที่จะออกจากความจริงนั้นมรรคนั่นเอง
ใช่ครับ และจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การรู้ในที่นี้มันไม่ใช่แค่การจำข้อมูล หรือเข้าใจด้วยความคิดอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการน้อมนำเอาความจริงเหล่านี้เข้ามาพิจารณา มาใคร่ครวญเทียบกับประสบการณ์ตรงในชีวิตประจำวันของเราเอง จนมันเกิดเป็นความเข้าใจที่ ประจักษ์แจ้งกับตัวเองจริง ๆ
และให้เพื่อให้การคุยของเราวันนี้มันไม่จบแค่ในความคิดเนาะ อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปคิดต่อเป็นการส่วนตัวนะคะว่า เมื่อเราได้ตระหนักถึงความจริงอันเร่งด่วนของชีวิตแล้ว ทั้งสภาวะที่เป็นอยู่ ทุกข์ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน และหนทางปฏิบัติมรรคที่พระองค์ทรงชี้แนะไว้อย่างดีแล้วเนี่ย มีก้าวแรกเล็กๆอะไรบ้าง ในหนทางปฏิบัตินั้น ที่เรารู้สึกว่าเออเราพอจะเริ่มลงมือทำได้ทันทีในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เลย
อาจจะเป็นอะไรที่ง่าย ๆ ไม่ต้องรออะไรเลยก็ได้ครับ เช่น ลองฝึกมีสติรู้ตัวบ่อยขึ้นระหว่างวัน ลองหัดสังเกตลมหายใจเข้าออกสักเดี๋ยวหนึ่ง หรือตั้งใจว่าจะศึกษาฟังหรืออ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าจากแหล่งที่เชื่อถือได้สม่ำเสมอ การเลือกลงมือทำแม้จะเล็กน้อยนะครับ มันคือการเปลี่ยนจากแค่รู้ไปสู่การปฏิบัติจริง ๆ ซึ่งนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง ลองนำไปพิจารณาและเริ่มต้นกันดูนะครับ